เจนสุดาปานโตค่ะที่มาร่วมตัวที่มารวมตัวกันเสิร์ฟเทรนด์ฮิตของสาวๆนะส่งตรงถึงคุณผู้ชมเนี่ยทุกวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่ายังเป็นรายการแนววาไรตี้ของผู้หญิงที่จะมาอัพเทรนด์นะคะทุกๆเทรนด์ในแต่ละสัปดาห์ว่าตอนนี้เสื้อผ้าเทรนด์ไหนมาแรงนะคะ
อือฮึ
แต่งหน้าอย่างไรกินอย่างไรให้สวยดูแลผิวอย่างไรให้ดูดีนะคะ รวมไปถึงการออกงานสังคมต้องทำเอ่อทำตัวอย่างไร
ค่ะ
เจอหนุ่มครั้งแรกออกเดทต้องทำอย่างไรด้วยอันนี้เป็นรายการที่น่าดูมากและสาวๆในยุคนี้ต้องควรที่จะดูนะคะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ
งานนี้ก็เรียกว่านะจัดเต็มกันเลยนะสำหรับเจ็ดนางฟ้าของเราค่ะ แล้วก็มีโอกาสเจอตัวนานาไรบินาหัวหน้าใหญ่ของทีมนะคะ เจอตัวทันทีก็เลยต้องขออัปเดตค่ะว่า เห็นว่าเพิ่งไปเที่ยวกันมากับครอบครัวที่ปารีสนะคะที่กรุงมิลานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วมีเวลาสวีทกันบ้างไหมเพราะว่าลูกๆแฝดทั้งคู่เนี่ยก็ไปด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วพี่เวย์เนี่ยมีอะไรพิเศษเซอร์ไพรส์นานาบ้างไหมคะ กับรายการใหม่ที่ทำกับวุ้นเส้นตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วถามต่อค่ะว่าตอนนี้นะคะ น้องแฝดเนี่ยใกล้ที่จะเข้าโรงเรียนแล้วหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปฟังนานาไรบีนาเขาตอบค่ะ
ว่าล่าสุดไปเที่ยวกันมาแบบครอบครัว
ใช่ค่ะ ก็ไปกันครบทีมเลยนะคะ คณะนี้คณะใหญ่ เดินทางทีนี้ไปกันหลายคนนะคะ
อืมเป็นไงบ้างคะทริปนี้
สนุกมากค่ะ ก็เป็นทริปที่เอ่อมีความสุขอะนะคะ เพราะว่าเราเองก็อย่างที่บอกว่าคือโอกาสที่จะได้ไปไหนด้วยกันเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าก็พี่พี่เวย์ทำงานเยอะมาก ก็ตอนนี้คือคอนเสิร์ตเยอะมากค่ะ แล้วตอนนี้ก็พอมีจังหวะว่าคุณแม่เวย์ก็ลามีเวเคชั่นได้ ก็มาเจอกันแล้วพอดีเอ่อเพื่อนของเวย์ที่เป็นเพื่อนสนิทค่ะก็แต่งงานด้วย ก็โอเคเลยก็งั้นก็ไปกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน้อง
ไปเอ่อปารีสนะคะ แล้วก็ไปมิลานแล้วก็มีแวบไปสวิสนิดนึงใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
ๆอืมน้องๆเป็นไงบ้างคะสองคนเล่นกัน
เขาชอบมากอะแปลกมากคือแบบว่าทริปนี้คือเขามีความสุขกับทุกที่ที่ไปแล้วแบบเป็นคำแรกที่เขาพูดโดยที่เราไม่ได้สอนเนี่ยเขาพูดว่าแบบว้าว
อืม
<laughs> แล้วแบบเราก็เออแสดงว่าลูกคงแบบตื่นเต้นตั้งแต่ลงเครื่องเขาก็ว้าวกับสนามบินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาไม่ป่วยไม่อะไรเลยกับอากาศต่างๆ แต่เราก็ค่อนข้างเตรียมตัวไปอย่างดีนะคะ แล้วก็เอ่อได้พักผ่อนแล้วก็เราไม่เป็นทริปที่แบบ เร่งรัดจนเกินไปเหมือนแบบตื่นสายหน่อยออกสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อะไรที่ลูกชอบเราก็จะอยู่ตรงนั้นนานๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาชอบดูนกดูอะไรต่างๆ ก็จะเป็นทริปที่ขึ้นอยู่กับลูก
อืม
มากกว่า พอลูกหลับแล้วหรือลูกนอนกลางวันพ่อแม่ออกมาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เออจริงๆมีเวลาสวีทกันเยอะไหมพี่นานา
อืม
ก็มีเวลาคุยอะไรกันเยอะค่ะ ก็คือเหมือนทั้งคู่ก็เหมือนได้ได้นั่งคุยกันในเรื่องของอนาคต future plan ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของการ set up ต่างๆ ในครอบครัว คือเราได้ได้คุยกันเยอะมากขึ้น คือมันเหมือนกับอยู่ที่นี่มันเดี๋ยวก็ลูก เดี๋ยวก็งาน เดี๋ยวก็นู่น เดี๋ยวก็นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นมันก็เหมือนนานาว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าอย่างอื่นคือเวลาที่เราได้ได้เจอกันได้คุยกัน
อืม อืม เรียกได้ว่าเป็นทริปก่อนที่จะมาลุยงานหนัก
ใช่ค่ะกลับมานี่ก็ที่ยังไม่ได้นอนแล้วนะเพราะว่า jet lag ด้วยแล้วก็มันก็ยังปรับไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม
เป็นคนที่ชอบทำงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะบ่นว่าเหนื่อยบ้างแต่หยุดทำงานไม่ได้ค่ะ
อืม
มีไหมล่ะคะก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นพิเศษแต่ว่ามีมื้ออาหารที่ออกไปกินข้าวกันสองคนอะไรเงี้ยค่ะก็นานๆจะได้มีแบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็พอได้รู้สึกเอ้ยนี่มันพิเศษจังเลยอะไรเงี้ยได้แบบนั่งไม่ต้องรีบแล้วก็แบบไม่ต้องห่วงลูกว่าเขาอะไรยังไงคือเราได้ออกไปสองคน
กับการทำรายการก็เห็นบอกว่ามีส่วนร่วมด้วยมีส่วนช่วย
ช่วยทุกขั้นตอนเลยค่ะเพราะว่าก็คืออย่างที่บอกว่านานากับวุ้นเองเนี่ยก็เราสนิทกันอยู่แล้วแล้วเราคือทำงานกับเพื่อนเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากอ่ะคือง่ายในในกรณีที่ว่าอย่างเช่นจะติดต่อจะนัดคิวจะทำอะไรคือเรามีกลุ่มของเราอยู่แล้วเราก็คุยกันง่ายมากเอ่อแล้ววุ้นเองก็เหมือนค่อนข้างคลิกกับนานาคือคือเราก็แบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนคือวุ้นก็จะดูในเรื่องของ production ต่างๆนานาก็จะดูในเรื่องของการขายแต่โดยรวมทั้งหมดเราก็ช่วยกันดูเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะทีนี้เวเองก็เวเองพี่คริสเองก็ต้องช่วยโดยปริยายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนในบ้านใช่ไหมคะเวก็อ่านดูในเรื่องของเพลงประกอบให้ด้วยช่วยดูให้หาให้แล้วก็ถ่าย teaser รายการให้ด้วยที่เราเห็นเห็นกันค่ะ
ทำงานหนักขนาดนี้พี่เวย์มีเป็นห่วงเรื่องสุขภาพด้วยไหมคะเพราะว่าค่อนข้างทำงาน
เขาก็ ห่วงตลอดอะเขาชอบบอกนานากินอะไรไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยเพราะผู้หญิงชอบกินขนมหวานใช่ไหมคะ <laughs> ก็เขาจะแบบเออทานอะไรให้เป็นประโยชน์นะอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนี้จะแบ่งเวลาให้กับน้อง
น้องๆเนี่ยอยู่ในเวลาหลักของนานาคือนานาต้องบอกว่าเขาไม่เขาไม่ต้องมาซอยเวลาจากสิ่งอื่นคือเขาได้เวลาของแม่เต็มๆเพราะว่าเราไม่อยากจะพลาดช่วงเวลาไหนของเขาเลยเพราะนั้นเราก็เลยมีออฟฟิศอยู่ที่บ้าน
อืม
ออฟฟิศเราก็จะอยู่ที่บ้านทำอะไรนานาก็จะอยู่ที่บ้านเพราะว่าลงมาปั๊บก็เล่นกับลูกได้อะไรที่เป็นตารางเวลาเรียนของลูกเนี่ยนานาไม่เคยพลาด
อือหือ
คือนานาไม่นานาไปก็ต้องเวไป
อันนี้เข้าเรียนแล้วใช่ไหมคะ
คือ คือจะเป็นแบบเรียนเสริมอะไรเล็กน้อยไปเรียนว่ายน้ำบ้างไปเรียนกิจกรรมอะไรบ้างคือนาว่าสิ่งพวกนี้มันเหมือนเป็นการพัฒนาการของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
น้องใกล้เข้าเรียนหรือยังคะ
ปีหน้าค่ะปีหน้าก็จะเข้าโรงเรียน
โอกาสได้เห็นน้องในรายการมีส่วนร่วมในรายการ
จะคุยรู้เรื่องไหมเอ่ยจะจับปูใส่กระด้งหรือเปล่า <laughs> ก็ก็ต้องโตกว่านี้หน่อยอะค่ะอาจจะมากับพี่ลาเป็นแขก วี ไอ พี อะไรเงี้ย
แทนเรื่อง การเรียน
ก็คงเรียนที่นี่ค่ะเดี๋ยวคงจะเข้าอนุบาลเดี๋ยวคงจะไปโรงเรียนไทยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอยากให้เขาเรียนแบบ เหมือนที่เราเรียนมาค่ะก็เราโตมาเราเป็นเด็กค่อนข้างเป็นเด็กไทยมากอะไรเงี้ยพ่ออาจจะเป็นฝรั่งแต่ว่าเราเป็นคนไทยมากแล้วก็อยากให้เรียนรู้แล้วเวเองก็อยากให้ลูกรู้พวกจริยธรรมคุณธรรมต่างๆของไทยแล้วก็เรียนคือเวเขามีปมได้ว่าเขาเขียนไม่ได้อ่านภาษาไทยไม่ได้อ่านหนังสือแต่พูดได้เขาอยากให้ลูกเขาเนี่ยได้ทั้งสองภาษาอย่างอย่างชัดเจนก็เลยอ่ะตั้งใจว่าให้ลูกเรียนโรงเรียนไทยก่อน
อืม
ก็อย่างที่นานาเธอบอกนั่นแหละค่ะว่าการไปกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครั้งนี้นะคะไม่ได้ไปแค่ประเทศเดียวนะแต่ไปที่เมืองมิลานแล้วก็นะคะยังบอกว่าเป็นการขนไปกันทั้งครอบครัวอีกด้วยค่ะเรียกว่าทริปนี้เนี่ยเรียกว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
happy ดีกว่าเนอะเพราะว่าลูกแฝดเองก็สามารถดูแลตัวเองได้บ้างเล็กน้อยแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่เหนื่อยนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาบอกว่าก็อยากจะไปบ่อยๆค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนนะสถานที่แล้วก็กระชับความสัมพันธ์คนในครอบครัวว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่ทำงานหนักเลยนะพี่เวเองก็ต้องทัวร์คอนเสิร์ตด้วยเนี่ยจะมีซิงเกิลของตัวเองอีกนะคะนานาก็นอกจากจะดูแลลูกแล้วก็ต้องดูแลตัวเองอีกแล้วก็มีรายการอีกนะคะอ่ะถามว่านะมีเวลาสวีทกันบ้างไหมไปกันขนาดนี้เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยอย่าเรียกว่าสวีทเลยเรียกว่าไปนั่งคุยถึงเรื่องอนาคตกันดีกว่านะคะว่านะคะเราจะวางแผนอนาคตจากนี้ไปอย่างไรในทิศทางไหนนะคะเพราะว่าทุกเวลาที่เราไปเนี่ยนะคะมันมีคุณค่ามากอันนี้เรื่องจริงนะเห็นด้วยนะคะถามว่าพี่เวมีพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะนานาเขาบอกว่าน่าจะเป็นมื้ออาหารที่ไปกันสองคนนะคะก็ยอมรับว่าก็รู้สึกดีมากๆเพราะว่าไม่ได้ทานอาหารกันสองคนแบบนี้นานแล้วนะตั้งแต่มีน้องนั่นเองค่ะนะกับรายการใหม่ที่ทำกับวุ้นเส้นนะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเขาบอกว่าเราคุยกับวุ้นง่ายมากเราก็ที่ช่วยกันนะคะแล้วก็เวเขาก็จะดูเรื่องเพลงนะถ่าย
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ยังมีรายการอีกด้วย ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
teaser รายการให้ด้วยคือพูดง่ายว่าได้ทำงานกับเพื่อนเนี่ยคือมันก็คุยกันถูกคออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
หนักนิดเบาหน่อยก็ช่วยกันแก้ไขได้นะคะถามว่าน้องแฝดเนี่ยบุ๊กรินกับบีนาเนี่ยนะคะจะเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วหรือยังคะ นานาเขาบอกว่าน่าจะเป็นปีหน้าค่ะแล้วก็วางแผนเอาไว้ว่าจะให้เข้าโรงเรียนเมืองไทยโรงเรียนไทยนี่แหละเพราะว่าอยากให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยนะคะอยู่ที่บ้านนี่ก็พูดเป็นฝรั่งไปคุณพ่อคุณแม่ก็พูดฝรั่งกับน้องไง
อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
น้องก็เลยอยากให้น้องเรียนโรงเรียนไทยได้มีเพื่อนเป็นคนไทยบ้างได้รู้ว่าไอ้วัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะการไหว้การขอบคุณนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้ถึงสองภาษาด้วยกันกลับบ้านไปพูดภาษาอังกฤษคุณแม่
ใช่แล้ว ค่ะ พออยู่โรงเรียนพูดภาษาไทยค่ะ
โรงเรียนก็พูดภาษาไทยน่ารักนะและตอนต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งสองคนนะคะเริ่มที่จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆฉลาดมาก
แล้วก็น่ารักมากๆเลยที่สำคัญซนด้วยค่ะ
มากถึงมากที่สุดเลยก็บอกเด็กฉลาดมาเด็กซนไม่ฉลาด
<laughs> มักจะซนใช
นะคะอ่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำสำหรับรายการใหม่ของคู่ซีนางฟ้านะคะนานากับวุ้นเส้นค่ะกับรายการ
่
Six in the City นะคะก็จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะทางช่อง แปด Infinity นั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่เพราะว่าช่วงหน้านะบันเทิงต่างประเทศรออยู่ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ปิดตายขายตรงอาหารเสริมผ่านจอแก้ว กสทช เข้มรุกคาดชิงปฏิรูปทีวีดาวเทียม ตัวแทนประกันชีวิตบุญหล่นทับสรรพากรไฟเขียวลดหย่อนภาษีคสช.รับลูกผ่าตัดใหญ่กสทช.สั่งคุมเข้มค่าใช้จ่ายด้านบริหาร คลินิกความงามอัดโปรสุดพลังใส่เกียร์หน้าหนีตายรับวิกฤตซบ เปิดบทพิสูจน์เป้าพันล้านสองขายตรงสองสัญชาติเจอเนสพระรามเก้าเน็ตเวิร์กศึกนี้วัดที่กึ๋น สำรวจขายตรงอิมพีเรียลลาดพร้าวหลายค่ายเก่าใหม่ออกตัวแรงลบอาถรรพ์ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ